สวัสดีค่ะ พบกับเกษรพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้า นะคะ วันนี้ EP ที่ 54 นะคะ คุณลูกค้าสนใจนะคะ อย่าลืม ID Line เกษร-19 นะคะ เบอร์โทรสอบถาม 0846884079 ค่ะ เกษร ม่วงมั่งมีนะคะ Facebook นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาสอบถาม EP ที่ 54 นะคะ เหรียญที่ 1 นะคะ จะเป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 นะคะ พระราชทานแจกลูกเสือชาวบ้านค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบนะคะ ด้านหลัง เนี่ยค่ะ 200 บาทพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้า เหรียญที่ 2 จะเป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อเพชร นะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะ ด้านขอบ ด้านหลังนะคะ 200 บาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่ 3 นะคะ จะเป็น รัชกาลที่ 5 เนี่ยค่ะ เหรียญรัชกาลที่ 5 นะคะ เนี่ยค่ะ ขอบนะคะคุณลูกค้า ด้านหลังจะเป็น เนี่ยค่ะ ปาบนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ 200 บาทพร้อมส่งค่ะคุณลูกค้า เหรียญที่ 3 จะเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อทบนะคะ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อทบนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านข้าง ด้านก้นนะคะ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อทบนะคะ 200 บาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่ 5 จะเป็น รัชกาลที่ 9 นะคะ ทรงกล้องนะคะ ทรงกล้อง นะคะ รัชกาลที่ 9 ครบ รอบปี 2542 ค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ นะคะ200 บาทพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้า เหรียญที่ 6 นะคะ เหรียญที่ 6 เป็นหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อทรัพย์นะคะ หลวงพ่อทรัพย์นะคะ ปักแรดค่ะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ขอบนะคะ นี่ค่ะ สร้างรุ่นสร้างโบสถ์นะคะ โบสถ์ค่ะ 200 บาทพร้อมส่งค่ะ EP ที่ 54 นะคะ คุณลูกค้า ถ้าสนใจอย่าลืมแอดไลน์ ID Line เกสร-19 นะคะ เบอร์โทร 0846884079 Facebook เกสรม่วงมั่งมีนะคะ คุณลูกค้าถ้าสนใจ EP ที่ 54 ค่ะ คุณลูกค้า ขอบคุณมากนะคะ คุณลูกค้า สวัสดีค่ะ